กล้องไม่ได้สักวัน ไปทางไหนนะ อึ๊บ กล้องเอียง กล้องเอียงจ้ะทุกคน ใจเย็นเด้อ ไปพูดกระบุบกระวับตาเด้อ <laughs> กล้องมันเอียง หาอะไรลองกล้องก่อนนะจ๊ะ ถ้าเอียงจ้ะ พื้นที่ไม่เสมอเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้พามาดูพริก พริกที่เราเคยลงปลูกเอาไว้เนาะจ้ะเนาะ พระไม่ได้พามาดูนานแล้ว อันนี้ก็ พรวนดินให้เขาใส่ปุ๋ยคอกไปมั่งแล้วเนาะ เหลือแต่ปุ๋ย อ่า เคมียังไม่ได้ใส่ เดี๋ยวรอให้เขาแข็งแรงจักหน่อยก่อน ป้ายายังไม่ได้มาเลาะตัดใบเลย ยังไม่ได้ตัดใบข้างล่างออกเลยเนาะ ไม่ได้มาดูจักทีก็อยู่กันไกลไกลๆแค่นี้แหละ แต่ว่าไม่ได้พามาดูจักที แล้วก็ป้ายาก็รดแต่น้ำเนาะ ไม่ได้ พอมาสังเกตดูว่านี่ โอ้โห ใบเยอะมากกด ยังไม่ออกดอก แต่แปลงข้างหลังนู้นยาวไปเนาะ มีอยู่สองต้นออกดอกแล้วนะจ๊ะ ก็จะมองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมทุกคน มองเห็นไหม เห็นอยู่เนาะ ก็จะมีแปลงนี้ที่ออกดอก นี่ แปลงนี้ แปลงนี้จ้าที่ออกดอก ออกดอกแล้ว อ่า ก็จะมี แปลงละสามต้นเนาะ แต่ แต่จะเป็นพริกแตกต่างกันไปเนาะ อันนี้เป็นพริก จินดา สีแดง อันนี้เป็นพริก ชี้ฟ้าที่เขาเป็นช่อๆ เดี๋ยวพอออกลูก เดี๋ยวป้ายาพามาดูอีกทีหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้เขาเริ่มออกดอกแล้วเนาะ ตอนอันนี้น่ะ ใบงามงาม เดี๋ยวป้ายาต้องมาแต่งใบ เพราะว่าใบดกเกินไป มันทำให้ทั้งใต้โลก เดี๋ยวแมงจะมาลง จริงๆเราต้องปลูกพริกหลายๆเนาะ เดี๋ยวป้ายาจะไป หาเบี้ยมาลงอีก หาเบี้ยมาลงอีกสัก สักสองร่อง เป็นไปได้สักสองสามร่อง เพราะว่าพริกเป็นอะไรที่เรากินบ่อยเนาะ กินทุกวันแหละอะ ทำกับข้าวก็ต้องใส่พริก โอ้ ผักบุ้งป้ายาเริ่มจะถอนได้แล้ว เดี๋ยวจะถอนไปให้โรงเรียนก่อนวันจันทร์ ถอนค่ำนี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นแบบ สวยงามเนาะพริก ตอนนี้ยังไม่มีลูก มีแมลงมาลงเขา พามาดูไม่ได้ดิ พอมาดูปุ๊บแมลงก็เหมือนรู้ดิ พอคนมาดูปุ๊บก็วันหลังมาจะลงนะ ก็ต้องไป หา กรรไกรมันเล็มใบเขาออกใบใต้เขาออกเดี๋ยวแมลงหนอนจะมาสุกอยู่ในนี่ ถ้าเราปลูกแค่เนี่ย เอาไว้กินอะดูแลง่ายเนาะทุกคนไม่ดูแลยาก เราก็ใส่ปุ๋ยเคมีมั่งใส่ปุ๋ย คอกมั่งสลับกันเนาะ กะระยะเวลาเอา สิบมือสิบห้ามือถ้าเราใส่ปุ๋ยคอกก็ สิบมือสิบห้ามือจังมาใส่ปุ๋ยเคมีอีกทีหนึ่งเนาะ ช่วงระยะที่บำรุงต้นเขานะ เพราะว่าต้นถ้าต้นเขาแข็งแรงสมบูรณ์ก็ค่อนข้างถูกโรคยากเนาะ แต่แต่อย่าใส่เยอะนะจ๊ะทุกคน ไม่ใช่ว่าเป็นปุ๋ยจะกระหน่ำใส่อย่างเดียวเด้ทุกคนตายเด้เอออย่าใส่เยอะตัวส่วนของผักบุ้งเนี่ย ป้ายาก็ใส่รอบเดียวเนาะเลิกใส่แล้วใส่แต่รองพื้นที่แรกๆก็ไปใส่ยูเรียวันนั้นแหละรอบนี้ผักบุ้งก็ชอบยูเรียแต่ว่าเวลาเราใส่เราจะไม่ใส่เป็นเม็ดเนาะเราจะใส่ละลายมันเป็น เอ่อสูตรของแต่ละคนเนาะบางคนเขาก็ใส่เป็นเม็ดแต่บางคนเขาก็ไม่ใส่แต่ป้ายาน่ะใส่ ใส่ยูเรีย เอาละลายน้ำเคยทำคลิปให้ดูแล้วเนาะเอาละลายน้ำแล้วก็ลด วันนี้ก็เลยมาพามาดูพริก เดี๋ยวก่อนป้ายาไปอ่านคอมเมนต์ก่อน <laughs> สวัสดีจ้าพี่เอสวัสดีนะคะวันนี้พามาลงสวนพริกมาดูพริก ลงสวนผักอ่าพอเพียง ยี่สิบอย่าง <laughs> มียี่สิบอย่างเนาะ <laughs> พี่เอสบอกว่า เขียนผิดไปแก้ไขด้วย <laughs> เมื่อวานพิมพ์พิมพ์พิมพ์เราก็ส่งเลยไม่ได้ดูดอกอืม ขนาดครึ่งค่อนวันเราก็ไม่ได้จับโทรศัพท์เลยพอ พอลงจากตรงนี้แล้วก็ไม่ได้จับอีกเลยก็ปล่อยเลยจนมา <laughs> จนมาไปรอตอนไหนไปอ่านคอมเมนต์พี่เอสบอกว่า ยางยางยางอ่ะขาดสระอาไปแก้ไขด้วย แหม แหมเอา เออใช่เป็นคนแรกเลยเอาแบบว่าเอาทุกเอาทุกคำเลยใช่ไหม พี่เอสจะตรวจสอบทุกคำเลย <laughs> ทุกคำทุก ทุกทุกตัวหนังสือที่พิมพ์ไปบอกโอ้โหรายละเอียดเยอะมาก ขนาดไปอ่านคอมเมนต์ยังอ่านไม่เข้าใจได้พี่เอสก็บอกอะไรวะ <laughs> แกบอกอะไรเนาะก็ไปอ่านดูอ๋อเข้าใจแล้วก็เลยต้องไปอืม ทุกคนอ่านก็คงจะเข้าใจแหละว่า ป้ายา เขียนผิด <laughs> โอ้ยวันนี้พามาดูพริกสวยๆรอเวลารอลุ้นที่เขาจะ ออก ออกหมากออกดอกเนาะอันนี้เป็นพริกพริกแดง พริกแดงพริก คล้ายๆพริกเขาเรียกใส่ใส่ปลาไหลอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาจะเม็ดยาวๆแต่อีก อีกแปลงหนึ่งจะเป็นพริกช่อฟ้า <laughs> โอ้ยอายอายย้อนหลังดิพี่เอส <laughs> อายย้อนหลัง ไม่รู้จะทำอะไรแล้วแหละทุกคนจะว่าเดี๋ยวก็จะว่าบ่นอีกเนาะบ่นอะไรรู้ไหม <laughs> บ่นบ่นน้ำเหรียญน้ำเหรียญไม่วิ่ง <laughs> คนดูก็ไม่มี ก็จะท้อตรงนี้แหละตรงไม่มีคนดูก็ชี ก็สิจะยังไงจะไปไหนให้จะไปหนาต่อหรือจะยังไงก็ยังไม่รู้เนาะโอ้ ตอนนี้ผักก็เริ่มงามแล้ว เดี๋ยววันนี้ตอนเย็นจะถอนผัก ผักบุ้งไปให้โรงเรียนเนาะพรุ่งนี้เช้าไปส่งนักเรียนแล้วก็ไปให้โรงเรียนพร้อม เพราะว่าไม่น่าจะกินทันเยอะโพด <laughs> เยอะโพดไม่น่าจะกินทัน ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆคนเนาะจ้ะเนาะที่เขามา รับชมสวนผักพอเพียงยี่สิบอย่าง ถ้าทุกคนถามว่ามีอะไรเบิ่งพาดูดู <laughs> ครบยี่สิบไหม ครบเกินด้วย <laughs> เกินเพราะว่า เราจะนับตั้งแต่ที่เราปลูกเนาะ ถ้ามันเกินยี่สิบอย่างก็เอาแค่ยี่สิบอย่างก็พอเนาะ อันนี้ก็จะมา ดูพริกมั่งถอนหญ้าออกให้เข้ามั่งแต่ตอนเนี้ยน่ะต้องไปใช้เอากรรไกรมาตัด แต่งใบล่างเขาออกก่อนหนาโพดเยอะโพด จะปล่อยเอาไว้อย่างนี้ดี ทุกคนใครมีใครมี เอ่อ การปลูกพริก เราได้ผลถ้าว่าเกิดเอาไว้อย่างนี้เขาจะเป็นอะไรไหม เอาไว้แบบไม่ต้องตัดเขาน่ะ พอเขางามแล้วก็เสียดาย <laughs> พอเขางามแล้วก็เสียดายไม่อยากตัดนะเนี่ย เดี๋ยวป้ายาจะพูดนั่งพูดนั่งคุยแค่ตรงนี้สิบนาทีเนาะ แต่จะไปลุยก็ต้นหอมต่ออีกต้นหอมยังไม่แล้ว จะไปลุยก็ต้นหอมไปเลาะใบเขาออก เขาโดนแดดสองสามวันที่แล้วแดดร้อนมาก เพิ่งจะเอาสแลมมามุงก็เลยว่าจะไปเลาะใบที่เขาตายออก ใบที่เขาใหม่เนาะ เอาไว้ใส่ลาบเอาไว้ใส่ลาบเอาไว้ใส่ต้ม แล้วก็จะปลูกใหม่อีกแหละปลูกไปเรื่อยคนมักปลูกเนาะ ว่างๆก็มานั่งถอนหญ้า ถอนหญ้าออก เดี๋ยวจะเอาช่วงตรงว่างๆนี่แหละปลูกลงอีก สะระแหน่ก็กำลังงามคุณเลย กินอะไรทันไหมคะนี่ <laughs> ดูก่อนนะคะ อีกสองนาทีจ้ะอีกสองนาทีก็ พูดคุยอยู่ตรงนี้เนาะ สวัสดีสองล้านดวงตานะคะใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะจ๊ะสิบนาทีเด้อตรงนี้เดี๋ยวป้ายาก็จะไปแล้วไป ทำไอ้นั่นต่ออีกต้นหอม ไปเลาะหอมแล้วก็ ถอนออกจะเอาไปดอง เนาะเอาไปดอง แล้วก็จะเหลือไว้ในแปลงเอาไว้ใส่ ต้มยำทำแกงด้วยแล้วก็จะปลูกไม้เนาะ อันนี้ก็จะเริ่มปลูกออกไปเรื่อยๆปลูกหลายไม่ได้ ขนาดปลูกหลายไม่ได้นะเนี่ยเต็มพื้นที่เลยปลูกหลายไม่ได้ <laughs> น้ำไม่พอ <laughs> เขาบอกว่าวันนี้จะมีฝนปะทะหนาว วันที่สิบหก หกกุมภา พายุจะเข้าพายุอะไรกันไม่รู้เห็นตะวันไหมทุกคน เห็นแสงตะวันลิบหลีลิบหลีไหมแต่ตะวันขึ้นแล้ว แต่ว่าวันนี้แดดยังไม่ค่อยร้อนเยอะร้อนเลยถ้าเป็นแดดแบบนี้เนี่ย อ่อนๆไม่ต้องจ้าไม่ต้องแสบกลางวันนั่นน่ะผักก็จะไม่ค่อยเป็นอะไรเนาะแต่ถ้าเป็นแบบว่าแดดร้อนเหมือนสองสามวันที่แล้วน่ะเอาจนต้นหอมใบใหม่อ่ะคิดดู ร้อนมากแล้วป้ายาไม่ได้เอาสแลมมามุงแบบนี้เนาะอันนี้เพิ่งจะไปเอามามุงเห็นเขาใบแห้มแล้วสงสาร <laughs> ก็เลยไปเหลือเอาสแลมเก่ามามุงสแลมที่มุงแหนแดงนั่นแหละเอามามุงเขาก่อนชั่วคราวเนาะ แล้วก็เข้าหน้าฝนแล้วจ้า อีกไม่ถึงหนึ่งนาทีเนาะจ้าทุกคนเดี๋ยวป้ายาขออนุญาตลงนะคะขอบคุณพี่เอสนะคะขอบคุณพี่เอสที่มาให้กำลังใจตลอดเลยเนาะไม่ว่าจะไป เป็นการแห่งหรือจะมาแบบสด มาเรื่อยๆเนาะขอบคุณกำลังใจนะจ๊ะ ป้ายาขออนุญาตลงเด้อขอบคุณลุมบนทุกคนทุกท่านเลยเนาะจ้ะเนาะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆนะจ๊ะ ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้ะ ปิดตรงไหนล่ะคะ <laughs> ตลอดเลยเรื่องปิดนี่